คลินิกกายภาพบำบัดนะคะคลินิกรักษา โรคกลุ่มอาการปวดมึนชาแล้วก็อ่อนแรงนะคะกลุ่มอาการทั้งเรื้อรังบาดเจ็บจากการทำงานบาดเจ็บจากการเล่นกีฬานะคะ
อืม
สามารถเข้ามารับการรักษาได้ด้วยวิธีทางกายภาพบำบัดนะคะไม่มีการใช้ยาแล้วก็ไม่มีการผ่าตัดนะคะ176ถนนพโลรังฤทธิ์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีสี่แยกโรงเรียนอนุบาลอุบลนะคะขั้นตอนแรกเข้ามาเราก็จะมีการซักประวัติตรวจร่างกายกันก่อนที่บริเวณนี้นะคะอันนี้จะเป็นน้องผู้ช่วยของเรานะคะ
ใช่ อืม อืมครับ
ก็คือเข้ามาตรวจร่างกายอะไรเรียบร้อยทำประวัติเรียบร้อยก็เข้ามาข้างในเลยค่ะข้างในนี้จะเป็นใช่ค่ะตอนนี้ก็จะมีการรักษา
มีเครื่องมือ เครื่องมือ แนะนำเครื่องมือเนาะ
ได้เลย
วิธีการใช้
ของเราจะมีทั้งหมด3เตียงนะคะเนาะก็จะมีเครื่องอัลตราซาวด์ค่ะ
อันนี้เป็น เป็นลักษณะอย่างนี้เนาะ
อัลตราซาวด์นี่จะช่วยลดกระบวนการอักเสบเร่งการซ่อมแซมนะคะแล้วก็ทำให้การฟื้นตัวของร่างกายของเรารวดเร็วขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่อง PMS นะคะ PMS นี่ก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะจะช่วยลดอาการอักเสบมึนชานะคะกลุ่มคนไข้ที่มีอาการปวดเรื้อรังหรือว่าอ่อนแรงมานะคะจะสามารถใช้เครื่องนี้รักษาได้ค่อนข้าง เห็นผลชัดเจนนะคะเนาะ
มีถึงตัวนี้ด้วยใช่ปะครับ
ใช่ค่ะมันจะมีทั้งหมด2หัวละค่ะแล้วก็มีเลเซอร์ด้วยนะคะช่วยลดอาการบวมได้ด้วยค่ะ
อืม อืม อืม
รักษาได้ทั้งหมดเลยทั้งร่างกายเลยนะคะเนาะ
อืม
ข้อยกเว้นในการรักษาก็คือกลุ่มคนไข้ที่เขามีโรคหัวใจหรือผ่าตัดใส่เหล็กอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องแจ้งทางคลินิกต่อนะคะ
อืม
อันนี้ไม่ต้องห่วงนะคะเขามี safety อยู่แล้วนะคะก็คือถ้าสมมุติว่าคนไข้มีเบรนเหล็กเงี้ยถ้าเครื่องเนี้ยไปโดนก็คือเครื่องเขาจะหยุดอัตโนมัติเลยนะคะจะไม่มีอันตรายต่อร่างกายนะคะ
อืม อีกเครื่องหนึ่ง
มาเลยนะคะถัดมาตัวนี้คือเครื่อง shock wave นะคะหรือเรียกว่า
อืม
Doctor Shock Wave นะคะ
อืม
จะช่วยสลายพังผืดนะคะแล้วก็ทำให้ข้อต่อพวกนี้ที่มันติดขัดอะค่ะกลับมาขยับได้ดีขึ้นเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นกลุ่มคนไข้ที่แบบว่ายกแขนขึ้นไม่สุดช่วงนะคะยกประมาณนี้แล้วโอ๊ะเจ็บอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เจ็บมานานอย่างเงี้ยค่ะก็รักษาด้วยตัวนี้นะคะ
อืม
1-2 ครั้งก็เห็นผลแล้วนะคะ
ตัวนี้เป็นเขาเรียก shock wave
ช็อคค่ะช็อค
ช็อค
อันนี้ค่ะ shock wave
ตัวนี้
ใช่ค่ะคลื่นกระแทก
อืม อ๋อคือแทบตัวนี้
ใช่ค่ะเขาเป็นคลื่นค่ะข้างในจะมีกระสุนนะคะแล้วก็ตัวกระสุนก็คือผลักให้คลื่นเข้าลงมานะคะ
อืม อืม อืมแล้วส่วน
ตัวนี้ก็คือเครื่อง PMS เหมือนกันกับเครื่องนั้นเลยแต่เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะเนาะ
อ๋อ อ๋ออีกคนแล้วนะ
ใช่ค่ะของคลินิกเราจะมีทั้งหมด2เครื่องเลยนะคะเพื่อให้
อืม เพื่อให้ความคล่องตัว
ทันใช่ค่ะทันต่อการรักษานะคะ
ครับผม
ใช่
อีกครั้งหนึ่งโทรศัพท์หมายเลข
0859910299วิไลลักษณ์
คุยกันก่อน
ได้เลยค่ะปรึกษากันก่อนนะคะแล้วก็
อืม อืม
สามารถเข้ามาที่คลินิกได้เลย